สวัสดีครับ อยู่กับช่องช่างติ๊กโมเดลนะครับ ตอนนี้ก็จะเอาแมคโครครับแมคโครโมเดลของเราครับมันจะมาขุดวางท่อระบายน้ำนะครับ ทางที่เพิ่งทำเสร็จใหม่นะครับ นี่ครับตำแหน่งที่จะวางท่อครับตรงนี้นะครับ นี่ครับเป็นการวางท่อ PVC นะครับ นี่นะครับ เหลือท่อนนึงนะครับเป็นท่อนข้างนอกนะครับตัวนี้ นี่ครับตอนนี้ก็ฝังท่อ PVC เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เราจะทำการฝังกันนะครับ เราจะทำการกวาดลงนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลงผักนะครับฝั่งนี้ พืชผักสวนครัวนะครับ อยู่กับธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับ เสียงนกเสียงไก่ เวลาฝนตกน้ำก็จะไม่ท่วมแปลงผักตรงนี้แล้วนะครับ ตอนนี้แมคโครโมเดล วางท่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เอารถไถมาเก็บงานนะครับ งานวางท่อของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็แดดแรงมากเลยนะครับ อาจจะย้อนแสงบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องช่างติ๊กโมเดลด้วยนะครับ สวัสดีครับ